วันนี้มาเยือนเขาย้อยนะครับ วันว่างๆก็มารับจ็อบหน่อยครับ ที่รพ.เขาย้อยนะฮะ มีเขาด้วย มีเขาให้ดูด้วยนะครับ โรงพยาบาลจะอยู่ติดกับเขาเลยนะฮะ อยู่ติดกับเขาเลย เขาสวยนะครับ ทิวทัศน์สวยดี ติดกับเขาลูกใหญ่ๆเลย